ครับ เผาถ่าน ด้วยถัง200 ลิตรนะครับอันนี้ ไม่มีควันนะครับควันน้อยมากควันใสๆฮะเราจุดไปแล้ว อันนี้ รุ่นนี้ทำห้องเผาต่างหากเลยครับ ไม่อยากจะไปขุดดินเป็นการ ทำไว้ขนย้ายง่ายนะครับอันนี้ทำเป็นลิ้นเปิดปิดอากาศนะครับ การควบคุม ห้องเผาครับอันนี้เผาไปแล้ว พอดีดินเปียกเลยยก ขึ้นมา ให้ ไฟติด แต่วันนี้อาจจะเผาเสร็จไม่ทันครับช่วงเช้าวันนี้ ก็ต้องไปทำงานแล้วครับอันนี้ก็ปล่อยให้ดับไปเดี๋ยวตอนเย็น เราจะมาเผาต่อ อันนี้ควบคุมอากาศให้ ห้องเผามีความเสถียรนะครับ ถ้าอากาศเข้าเยอะก็ ห้องเผา ฟืนหมดเร็วฮะอันนี้เราลดอากาศ ดูควันที่จะต้องดูดออกไป พอเปิดเมื่อกี้มีควันฮะ ถ้าปิดไปสักพักควันก็จะ ลดหมด แต่ควันก็น้อยครับมองแทบไม่เห็นเลย มองด้วย ผ่านกล้องไม่เห็น มองด้วยสายตาเห็นอยู่ เดี๋ยวค่อยมาจุดตอนเย็นต่อ ช่วงเช้าหมดเวลาแล้วครับ